อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมกับผมวอลเล็ตนะวันนี้ก็มาอยู่กับวอลซีเซิร์ฟอะไรนะแรปเตอร์นะฮะก็วันนี้แอดมินบอกว่าเซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่นะมีมีคนบอกว่าเอ้ยมีคนอยู่นะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาเปิดกล่องกันนะ วันนี้เราก็มากับเยี่ยโฟกหน้าหินนะ
อ้าวเฮ้ย
เติมห้าร้อย
เออฟาร์มฟาร์มได้กล่องด้วยนะ
ดูเซ็ตอย่างเท่อะน้องๆดูดิ นี่มึงวะเนี่ย
เฮ้ย เออเออเป็นอย่างลาบเลยเฮีย
รับดิ รับดิรับดิกูทิ้งของของจะหายปะวะเฮ้ยไม่หายแต่ แล้วมึงจะเก็บแต่เหี้ยกูจะถ่ายรูป
เอ้ย เอ้ยโอ้ดูคนโหดเลยละกันอ่ะ
ยีดอย่างเท่ มาจริงปะ
แต่เซ็ตแม่งลาบว่ะ
ก็บอก ว่าอะไรนะ มาเรามาเปิดกล่องกันดีกว่า อืมก็มีอะไรร้อยห้าสิบกล่องนะ กูต้องเปิดยังไงให้หมดวะ เปิดห้าสิบกล่องกันแล้วกันมา แอดมินบอกว่ามันเป็นแนวอะไรนะ แนวก่อเหล็ก เฮ้ย ก็จะเป็นของแนวแนวประมาณนี้นะ ถ้าเกิดดวงดีๆหน่อยก็ได้ตู้หรือเปล่า
ใช่ได้ตู้ ได้ตู้ดิต้องกล่องบอสนี่หว่าใช่
ไม่รู้อะ
เออกล่องบอส
ของก็ได้ประมาณนี้นะเป็นแนวแนวของชนนะ ถ้าเกิดมีเสียงอะไรเข้าๆเยอะๆขอโทษนะพอดีอยู่ร้านเกม ใหม่ยี่สิบห้ากล่องสุดท้าย เฮ้ยแนวเกาะมันเป็นแบบเกาะน้ำแบบยุคแรกๆเลยนะ เนี่ยก็ของอย่างประมาณนี้นะเป็นของแบบ อืม ใครทันยุคเก่าๆนะบอกเลยยังมัน ก็ของจะประมาณนี้นะไปอย่าผมพาไปฟาร์มบอส ไอ้เด็กหลง ฟาร์มบอสยิงกันตายป่าวะ
ว่า ไอ้ยตายดิ
อ้าวชิบหายเอาของทำมาเราไปละกันเดี๋ยวแอดมินด่า แอดมินย้ำหนักย้ำหนาบอกว่าอย่าเอาไปแตกนะอย่าไปยิงคนนะ เซิร์ฟนี้ก็มีคนประจำอยู่นะ
แอดมินโง่ด้วยเฉาด้วยหลอกง่าย
ผมก็ไม่เกี่ยวนะครับน้องๆก็ไปเคลียร์กันเอาเองนะครับ ของหนึ่ง จี ซี ใส่ฟรีอยู่สบายนะแอดมินว่า แต่ดูจากทรงใส่ฟรีน่าจะอยู่สบายจริงนั่นแหละ
ใช่อยู่สบายฟาร์มก็ได้ของได้กล่องเติมมาเล่นแล้วนะ
เลยดีเลยดีเลย ใช่ แอดบอกว่าเอากล่องไหนออกจากเซิร์ฟเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไป test เซตซับบอทถ่ายคลิปนะฟาร์มมันไหนวะล่างสุดเหรอ เนี่ยลงมาเซิร์ฟสองลงมาเซิร์ฟสอง
อ่า
เฮ้ยเขาบอกว่าฟาร์มยิงกันตายเดี๋ยวเราไปดักคนฟาร์มกันหน่อยไหม
เกิดข้างไก่เลยวะเฮีย
เฮ้ย มีคนจ้างโปรโมทคลิปอ่ะดิ นี่ไง ไอ้บอสวะ
แท็ก เนี่ย
เฮ้ยมีคนมาแล้วยิงแม่งเลยไหม
โอ้โห
คนเล็กที่ไหนอ่ะ
แนวกอเลคินในใส่ฟรีอยู่สบายเขาว่า
ก็วิ่งเร็วอยู่นะ
อย่าเสียงปืนดังๆหน่อยละกัน ลองยิงดิ โอ้ยดังไป
เฮ้ยบอสเลย
ยิงเด็กข่าวเก่าไงอ๋อยิงแล้วก็จะได้กล้องประมาณนี้นะไอ้ตรงนู้นมีอีกตัวเว้ย
ลากยิงใกล้ๆกันหน่อย
ก็ถ้าเกิดดวงดีๆหน่อยก็จะ drop ไอ้นี่นะตู้เซฟนะ มัน drop เป็นตู้เซฟเลยมัน drop เป็นกล่องเหรอ
drop เป็นตู้เลย
หี
เอ้ย ไม่ให้ drop เป็นกล่องดิ แล้วก็มาเปิดเอง
นี่นะเป็นกล่องเวลสามกล่องเวลสามนี่ก็ฟาร์มได้นะไม่ต้องเป็นต้องเติมอย่างเดียวนะ มาลองเปิดกันดูวะ แต่กูดูท่าแล้วจะดวงดีเกินไม่ได้เฮียเอ้ยได้ไฟฉายไฟว่ะ ไอ้เฮียยุคไหนวะได้ไฟฉายไฟไม่ได้เห็นนานจัดแล้ว
แรก
เฮ้ยยุคแรกๆเลยอะ ไม่ต้องเก็บกูเก็บเองไอ้สัตว์ยา ทิ้งไอ้สัตว์ทิ้ง
เก็บกล่องเฮ้ย
เผื่อได้เผื่อได้ตู้นะ แต่กูน่าจะไม่ใช่ไอ้เฮียดวงกูไม่น่าจะมี แล้วก็นั่นแหละ
เนี่ยเนี่ยตู้นี่ไง ตู้ผมอะ
ยิงมายิงมา
อ่านั่นแหละฟาร์มก็จะประมาณนี้นะไปเดี๋ยวพาไปยิงคนกันดีกว่าปะ
เฮ้ยไม่ไม่กี่มอสมาเกิดเปิดดิ
ไอ้มันในนี่แล้วมันหมดเวลา drop แล้ว ดิฟสิสัตว์รอยเฮียอะไรไปยิงคน ไปอย่าพาไก่ไป ยิงคนกันหน่อยนะ ฟาร์มก็จะประมาณนั้นนะนะ เก็บของโอ้เก็บของไอ้นี่ไม่ได้เก็บมือแล้วกัน ไทยแลนด์ยุคเก่าๆนะบอกเลยว่ามัน
อันนี้อันนี้มัน
เป็นตะวัน
นี่ไง เซิร์ฟสิบเอ็ด
เซิร์ฟห้าร้อยใหม่
เซนโรบอท
เซิร์ฟสิบเอ็ด
ไม่ใหม่ไอ้เหี้ยเซิร์ฟที่มีคนมีคนเปิดเลยเซิร์ฟนั้นน่ะ
เดี๋ยวลงไปรอ
ใช่
เซตนั้นน่ะ นานแล้ว ที่มีอยู่ห้าห้าสิบหกสิบเซตอะเซตเนี้ย
โหเมื่อก่อนมัน
เป็นหมดปกติหมดด้วย
โอ้ย
โอ้ยอย่างนี้นี่น่าสน
รับตี้ดิรับตี้โอ้ยเกิดไกลชิบหายเลยชิบหาย
โอ้โหเฮียกูตายแน่
เอาแล้วมึงไม่เอาลูกกระสุนมาด้วยหน้าไม้
ไม่ต้องเราหน้าไม้มันฟาร์มบอสได้
เออเราไม่เอาลูกกระสุนมาด้วย
หน้าไม้กระจอก
ลอง
เฮ้ยมีคนเติมห้าร้อยเหมือนกันนะเนี่ย
เนี่ยข้างหน้าห้าร้อย
เฮ้ยมาช่วยกูหน่อย
ไปเพื่อนไปเพื่อน กูกำลังไป กูกำลังไปไอ้อ้วน
เฮียแนวเก่าแนวเก่าๆกันมาเลยนะทุกคน
โอ้
ว้าย ไม่ได้เล่นนานกันตอนไหนแล้ววะเนี่ยไอ้เหี้ยแนวเนี้ย
ตัดเลย โด โดน ไม่ได้โดนล้มโดนล้มโดน
โอ้ยกูโดนลุม
กี่ตัวน่ะกี่ตัวน่ะ
เฮ้ยมาช่วยกูก่อนกูโดนรวบ
หนึ่งสองสามสี่เอาสี่ตัวอีกฝ่าย
ยัดเลยงั้นน่ะเออนั่นงั้นได้
กูโดนรวบไอ้เหี้ย อุ้ยไอ้เหี้ยกูโดนใครยิงไม่รู้ก็ตายเลย
โค้ชนั่นแหละโดนโค้ชสวนกลับมา มาเล่นเล่มเล็ก เออมาเล่นเล่นเล่นหลุมแค่
ไอ้เหี้ย เฮ้ยตายหนึ่งสวย
สวย
ดันโพสมาดี
มันอยู่โพสมันอยู่โพส
ดันมาช่วยกูดี
กำลังจะถึงแล้วนะ
คือพวกมึงดันกระดานเทะ
โอ้โหเติมตัวมันวิ่งช้า แล้วก็เหล็กไม่ใช่แนวก็แบบ อาร์ จี บี
อยู่ตู้
หลักตู้หนึ่งน่าจะข้างขวาสองไอ้ข้างซ้ายสอง
ไปเราบุกรอเฮียอะไรตอนเนี้ยเอา
ไอ้เหี้ยกูโดนติดโล่ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูโดนติดโล่ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนก็มันเอาเรื่องนะมาลงอีกรอบหนึ่งมา ไอ้เหี้ยมันจริง แนวนี้ เหี้ยบอกเลยว่าใครไม่เล่นคือพลาดไอ้เหี้ยยุค โอ้ยเหี้ยใครทันเมื่อก่อนนะสมัยก่อนนะบอกเลยว่าไอ้เหี้ยติด มันบอกเลย
โอ้ย แต่ถ้าใจพี่กลับมาเล่นนะพี่ต้องเล่นเมาส์ Razer ว่ะ แบบนี้ไม่ไหว <laughs> กูตั้งยาก อย่าอย่า
มันจริง อ้าวไอ้เหี้ยมันก็มีโล่บังเกอร์ให้ซื้อไอ้เหี้ยก็นึกว่ามันแพง เฮ้ยใจเย็นดิมึงนี่รีบตายว่ะ
ยังยังยังไม่ตาย
อะไรอย่างอ่ะ
เออ
ยังไม่ตายเหี้ยเลยหายไปแล้ว
รับตี
ตั้งลมตั้งโลกกระโดดขึ้นเลย
รับตีรับตี
ลัตตี้เหี้ยอะไรมึงตายแล้วไม่ใช่เหรอ
ยัง ไอ้เหี้ย
ตั้งโลกกระโดด ตั้งโพสอะ
กูเหี้ยมากันอย่างเนี้ย
เอ้ามันตายหมดเลยเหรอที่ที่เราอะ
มันก็ได้แค่มันก็ได้แค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
ตั้งโลบักกระโดดอยู่ตรงนี้ เออ
เฮ้ยมีหน้าไม้เว้ย
เออตั้งโลตั้งโลตั้งโล ตั้งโลกระโดด
ไม่มีตัว
เชื่อพี่
ไอ้เหี้ยบังกู
โอ้ยเหี้ย
เนี่ย เองเองเองชนะแบบนี้เหรอ
ไม่นั่นหรอก
เองเองเองตั้งตั้งโลตรงหน้าหน้าโพสอะตั้งโลตั้งสองชั้นนะและก็ตรงเนี้ยยิงเข้าได้
ไอ้เหี้ยใครบังกู ไอ้เหี้ย
เนี่ยถ้าถ้าเองดันกันอย่างเงี้ย ตายฟรี เองทำตามที่พี่บอกอะนะตั้งโลหน้าโพสตั้งห้างนะ
ไอ้เหี้ย
แล้วก็ยิงส่งเข้าไปข้างในให้เพื่อนมึงดันเข้าไป
เอื้อโอ้โห
วิ่งดันเข้าไปที่หลัง
ก็ใครที่เข็ดการเล่นของกูแล้วคันหูคันตาได้ทำมึงมาโหลดเล่นเองนะครับน้องๆไอ้
แม่งแม่งเล่นแต่หน้าแม่งเล่นแต่ในโพสต์ไอ้เหี้ย แม่งเล่นในโพสต์
เวลาหมด แตกกันมั้งนะ
เหี้ยแล้วก็การเล่นของผมมันไม่สะดุดตาใครขอดูได้ละกัน
บอกแล้วต้องเยอะ
เอ้ยมันอยู่ข้างนอกเว้ยมันอยู่ข้างนอกเว้ย
เฮ้ย
ซื้อมาตั้งเยอะถามว่าได้เล่นไหมไม่เดี๋ยวกูก็ตายแล้ว
โลมันเลยเยอะเลย
ยังไม่ถนัดไม่ไม่ได้อ้างนะเราไม่ได้เล่นแนวนี้นานจริง
โลยังเยอะไหม
เราเล่นนี่แม่งอีสัตว์เล่นเฮียอะไร เอ็ม เค งัดหัวยี่สิบวันนั้นไม่ตายอะไรเงี้ย มันบอกเลยว่ามัน ตีกูมาดิ
หืม
ตีกูมา
เดี๋ยวละ
ไอ้เหี้ยบังเกอร์ตั้งไม่ติด ไอ้
โอ้ อะไรวะนะ
ไอ้เหี้ย
นั่นมันปืนอะไรน่ะ
ปืนซิก เราเล่นแนวนี้กันมานานแล้วเอาจริงๆเราไอ้เหี้ยเราเราก็ไม่อยากอ้างแล้วแต่มันไม่ไหว
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้
มันเยอะ
ไอ้ไอ้เนี่ยตัวนี้มึงฟาร์มบอสได้แล้วใช่ไหม
ใช่พวกนี้แหละ
พวกแม่งดีแต่เยอะไอ้สัส
ให้ให้ให้พี่นุชโหลดแล้ว เดี๋ยวว่างๆพี่ลงไปเล่นด้วย
เซิร์ฟมันเพิ่งเปิดยังไม่ค่อยมีคน
เออมันไปดันกันพวกนั้นแหละ
ก็เม็ดเดียวตาย ถ้าให้เดา
เอาห้าร้อยลงเลยเอาห้าร้อยลงเลย
อ่าแอดมินยิ่งอยากย้ำกูอยู่ <laughs> แอดมินบอกว่าเบาได้เบา แอดมินยิ่ง
โลก
มัน
บอกอยู่ว่าเบาได้เบา
มันแนวถึกเกินมนุษย์มนาเขาไอ้เหี้ย
ถามว่าถึกไหมมันไม่ถึกนะเว้ย
ถึกถึก
ใช่เหรอ
ถึงหนึ่งยังยากเลย ไอ้เหี้ยมาสามหนึ่งแม่งก็ นั่นแหละ
ไอ้เหี้ยลองเอา เองยันยันอย่างนั้นยันอย่างนั้น
โอ้ยเฮีย ก็นะครับน้องๆหนูๆใครที่เห็นคลิปนี้แล้วการเล่นของพี่มันเป็นตัวตาใครก็ก็ลงมายิงกูดิสัตว์ก็เหมือนมึงเก่งไงหยอกหยอกหยอก ก็ประมาณนี้นะทุกคน เฮ้ยเราเอ้ยเอ้ยมึงมึงลองลงไป safe zone แป๊บนึงดิ เอ้ยอะไรวะ no drop อะ no drop อะ
อ่ะ
no drop นี่อันไหนวะไอ้สัตว์
ลงมาละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดซื้อแม็กอะขอลองขอลองเซตนี้ก่อนดิถ้าให้ผมเดานะน่าจะเม็ดเดียวตาย หรือเปล่า ถ้าให้เดาน่าจะเม็ดเดียว
โล ยาโล เฮ้ย
ผมลงหัวเวลสามอ่ะ
เอออย่าลองดูน่าจะถ้าให้เดาน่าจะเม็ดเดียวจริงๆแหละ นี่ระดับเรามันต้องเล่นเฮียอะไรกันแบบแบบนี้เฮียเล่นลงดีเฮียอะไรห้าหกอันแล้วก็ไปตายหาโกโก้ไอ้เฮียเขาด่าเล่น ไหนว่า no drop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  นี่ไง no drop ก็เอาไอ้เฮียมันเดากันไม่ยากหรอกว่าน่าจะเม็ดเดียวตาย ไหนมึงอยู่ไหน
อยู่บ้าน
ฮ่าฮ่า ไอ้สัตว์ได้เล่นนะ
<laughs> กลางถนน ยิงตัวมาก่อนยิงตัวมายิงตัวมา ตัวถึกแปดศูนย์
ว้าเม็ดเดียวตายจริงๆด้วย
ยิงหัว
เออว่ะ <laughs> ลงไหวดิลงไหวดิ โอ้ยรัวนะ เอ้ยได้อยู่
มันรัวมากปะ
ห้าร้อยบวกกันน่าจะมันอยู่ก็ยุคเก่าเลยไอ้เหี้ยความความรัวแม่งเท่ายุคเก่าเลยอะ
เพราะว่าไอ้เซตเก่าไอ้นี่ เซตแรกไงไอ้ไอ้นี่มันอยู่กับเซตห้าสิบเอง
อืม
ห้าสิบร้อยห้าสิบประมาณนั้นไม่เกินร้อยห้าสิบ
ลงมาใหม่ดิลงมาใหม่ดิ
เซตพันต้องนั่นไอ้บับเบิ้ลบีเซตพันแม่งโคตรตึกเลยไอ้ห่า
นั่นมันยุคเก่ามันยุคใหม่แล้วกลับมา return โอ้ยเหี้ย ว่ามันนี้อะแต่เราไปอยู่กับเซิร์ฟพวกนู้นไปเยอะไงเรายังไม่ค่อยเข้ามือ ให้ลองยิงตัวนะ เหี้ยหมันไส้ลงเลยปะล่ะ
ฮะ พี่โน่มันเกมเข้าไม่ได้พี่
เฮ้ยไม่ได้ถึกนะลองยิงกูดิลองยิงกูดิ โอ้ไม่ได้ถึกมากนะ
ปั๊มยาดิปั๊มยาดิ
อ่ะอ่ะ อุ้ยเหี้ยไม่ได้ถึกมากนะทุกคน
โอ้โห
แล้วก็ตัวเม็ดเดียวตายไหม ตัวเม็ดเดียวไม่ตาย
ไม่ไม่ไม่
เข้าหัวต้องเข้าหัว เราเอาลงไปไหม
เอาเด
<laughs> แอดมินอาจจะด่าเราได้นะครับทุกคน
มันเยอะไม่ต้องลงหรอกยกลงไปเด็กก็แตก
เอาไอ้เหี้ยกูดิสและไอ้เหี้ย ก็
มิตู้ตู้แอดมินไม่ซ้ำอ่ะ
ซับมันทำเหี้ยอะไรตู้
จบแล้วไม่ซับมา ลง
ลงไว้ลงไว้ลงไว้
ลงไปละ
เหี้ยลงไปแฮดวินด่าเล่นกันหน่อยเถอะ มึงเอาตู้ลงมาให้กูเพื่ออย่าง
เออไม่มีตู้
โอ้ ก็แอดมินด่าเราได้ละนะครับดังดัง ตีมาตีมาเลข ตีละกูตีละกูตีละ เออ มันอยู่ไหนกันมันอยู่ไหนกัน
มันอยู่แต่ในโพสต์กัน อย่าเพิ่งออกมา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 
ขอยิง ขอยิงขอยิงสักสามตัวกูดิดเลย
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ซัดเลยตุ้มเดียว
ตาย
สวย ไปกูดักนะ ไกล
ลูกกระสุนยังย้อยนะระยะไกลทุกคน
เฮ้ยจะแตก
วิ่งมาที่โล่งๆดิ
บักขึ้นมาบักขึ้นมาหลังคาได้นะ
ไม่น่าได้ มันตายยัง
ก็เด็กไงมันตายไปแล้วตัวหนึ่งผมยิง
น่าพี่โน้
ว่าเดี๋ยวของใหญ่ต้องมาล่าเราแน่นอนเลยครับน้องๆ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนอยู่ในโพสต์ปะ
เช็คคนลงด้วยนะ
อยู่ในโพสต์ไหม
ไม่อยู่ว่ะ
ไม่มี
ไม่มีคนว่ะ
มันกำลังลงกำลังลง
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยบังประตูดี
มึงดิ้นเลยมึงดิ้นเลย
เฮ้ยเขาเขาเขา
เขาเล่นเล่นเซตแหละ
เออเออเออมันเล่น เจ็ดห้า ด้วยสาม
ทางเกิดตวงหรือเปล่า
มีคนในโพสด้วย
ลูกกระสุนย้อยนะ
ตัวแล้ว
สอง แอดมินต้องด่ากูแน่เลย กูว่าน่าจะเกินครึ่งชั่วโมงแล้วนะเอาจริงๆอะทุกคน กูโดนว่ะ
ไอ้เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวลองใส่กับมันดิหนึ่งหนึ่ง
น่าจะใช่
<laughs> กันเหล็ก
ครับพี่
เฮ้ยของใหญ่ลงไอ้เหี้ย
ดิดเลย
ไหนวะ
เชื่อกูดิดิดเลยเดี๋ยวตกฟรี
ไหนของใหญ่
ได้คลิปแล้ว
ตายยัง
ยัง
ตรงเลยอ่ะเฮ้ยแม่งกูตรงเลยว่ะ
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
ไม่ตรง
จ่องอย่างงี้ไม่เจ็บป่ะ
เฮ้ยของใหญ่ลงไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้โฟของใหญ่ลง
มึงรู้น่ะ
ขวามือได้ไง กูให้เดาหัวเม็ดเดียวกูตาย
คนนั้นเหรอที่มันพูดเดี๋ยว
กระเป๋าใหญ่อะ
ข้างหลังข้างหลังก็มี
ไอ้เหี้ยกระเป๋า ก็เดี๋ยวยิงตัวนี้ตายผมพอก่อนนะเดี๋ยวโดนแอดมินได้เอา มันนะเอาจริงมัน
ภาพเฮียอะไรเด็กเฮีย
มันเลยนะเว้ย มันอะไอ้เหี้ยกูบอกเลย
โอ้โหปืนโคตรเร็วอ่ะ อันนี้เอาไปดิ เออเออ เออแตกเออ เออ
ไอ้เหี้ย
หลังเขามันก็มีหลังเขาหลัง market หลัง market
ทำไมนะครับ
ขออีกตัวพอเลย
อีกตัวไง
เอออีกตัวเป็นคลิปเลย
อีกตัวว่าจะไอตัวสุดท้ายเนี่ยจะแตกแล้ว
ไอ้เหี้ย อีกตัวหนึ่งพอเลยอย่าปิดคลิปเลย
ยังไงมันเกิดกันมันเกิดอะ
โอ้ยเกิดเกิดเกิดบนเกิดบน
มันเกิดแล้วมันดิส ตัวสุดท้าย กูว่าเดี๋ยวต้องมีของใหญ่
ยิง ยิงรัวไปเลย เพื่อนเพื่อนยิงรัวอยู่
เฮ้ยของใหญ่ลงแน่ของใหญ่ลงแน่
หรือ บ้า
เอาอีกแล้วพอแล้ว
ปั๊มยาเป็นปั๊มยาวะ
หยุดได้แล้ว
ไปไปไปดิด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 คุมกูดิดเลยดิแค่นี้แอดมินก็ด่ากูแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนใครที่ตามมาเล่นก็
เฮ้ยไม่นอนอ่ะ ทำไมอย่างนั้นหัวระวังหัวแตกนะ
บอกเลยว่ามัน
เพราะข้างบนข้างบนหลังหลังเนินนั่นเห็นหัวได้ไง
คือ
เอาแล้วเอาแล้วแตกแตก
เดี๋ยวบอกเลยนะว่ามันจริงๆไอ้เหี้ยแนวเนี้ย
แตก
โหแล้วใครมีเซตซาบอทก็เอา god double one double god เลยแหละก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสมัครใหม่แจกเท่าไหร่นะขออ่านโพยแป๊บ สมัคร บอกเลยว่ามันใครที่เล่นยุคเก่าๆคือชอบแหละ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนบ๊ายบายเจอกันนะครับจุ๊บๆอย่าลืมกดติดตามด้วย